ดวงชะตาชาวปีกุนประจำเดือนนี้ ประธานนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวปีกุนโดยเฉพาะ เสมือนหนึ่ง ดวงดาวเรียงตัวมาสร้างเส้นทางแห่งโอกาสใหม่ให้กับคุณ หากเปรียบเทียบแล้ว เดือนนี้เป็นเหมือนการเปิดบทใหม่ของหนังสือเล่มหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยการผจญภัยและความท้าทายที่น่าสนใจ สำหรับชาวปีกุนที่มีนิสัยมั่นคง ซื่อสัตย์และใจกว้าง เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ลักษณะเด่นเหล่านี้จะกลายเป็นจุดแข็งที่สำคัญ ในการก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ให้ได้ พลังงานบวกจะไหลเวียนมาอย่างต่อเนื่องทำให้คุณรู้สึกกระตือรือร้น และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ ๆ ในด้านการงาน เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ชาวปีกุนจะได้รับการทดสอบความสามารถอย่างแท้จริง เหมือนกับนักแสดงที่รับบทบาทสำคัญในละครเรื่องใหญ่ คุณจะพบว่าหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชา เริ่มมองหาคนที่สามารถรับผิดชอบงานสำคัญสำคัญได้ และดวงของคุณบอกว่า คุณจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกแรกๆเลย สำหรับชาวปีกุนที่ทำงานในหน่วยงานรัฐ หรือองค์กรขนาดใหญ่ จะพบว่ามีโอกาสในการเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับมอบหมายงานที่มีความรับผิดชอบสูงขึ้น ด้วยอย่างเช่น คุณอาจได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าโครงการใหม่ หรือได้รับเชิญให้เข้าร่วมคณะกรรมการสำคัญ ที่จะส่งผลต่อทิศทางขององค์กรในอนาคต หากคุณเป็นพนักงานขาย หรือทำงานที่ต้องติดต่อกับลูกค้า เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ความน่าเชื่อถือ และความจริงใจของคุณจะดึงดูดลูกค้าใหม่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง อาจมีลูกค้ารายใหญ่ที่ตัดสินใจใช้บริการกับคุณ เพราะความมั่นใจที่มีต่อตัวคุณ สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมกับการขยายธุรกิจ หรือการลงทุนในด้านใหม่ๆ อย่างไรก็ตาม ควรใช้ความระมัดระวังในการตัดสินใจ เพราะแม้ดวงจะดี แต่การวางแผนที่รอบคอบจะช่วยให้ผลลัพธ์ดียิ่งขึ้น ช่วงกลางเดือนจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ คุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการงาน เช่น การได้รับยกย่องจากเพื่อนร่วมงาน หรือการได้รับรางวัลจากผลงานที่ผ่านมา สิ่งเหล่านี้จะเป็นพลังใจที่ดีให้กับคุณในการก้าวต่อไป ด้านการเงิน กระแสแห่งความมั่งคั่ง ด้านการเงินของชาวปีกุนในเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เหมือนกับแม่น้ำที่เริ่มไหลเซาะหินกรวดออกไปทำให้น้ำไหลเวียนได้สะดวกมากขึ้น รายรับจะมีเสถียรภาพมากกว่าช่วงที่ผ่านมา และที่สำคัญคือ คุณจะมีความชัดเจนมากขึ้นในเรื่องการวางแผนทางการเงิน สำหรับผู้ที่รับเงินเดือนประจำอาจพบว่ามีรายได้เสริมเข้ามาจากช่องทางที่ไม่คาดคิด เช่น การได้รับโบนัสพิเศษ หรือมีโอกาสทำงานพิเศษที่ให้ผลตอบแทนดี นอกจากนี้ยังอาจมีโอกาสได้รับเงินคืนจากการลงทุนหรือการออมที่เคยทำไว้ในอดีต การลงทุนในช่วงนี้จะให้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจ โดยเฉพาะการลงทุนในสิ่งที่มีความมั่นคงและยั่งยืน เช่น อสังหาริมทรัพย์ หรือกองทุนระยะยาว หากคุณกำลังคิดจะซื้อบ้านหรือที่ดิน เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมในการหาข้อมูลและเริ่มดำเนินการ อย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือน อาจมีการชักจูงให้ซื้อสิ่งของที่ราคาแพงแต่ไม่จำเป็น การมีสติในการใช้เงินจะช่วยให้คุณรักษาเสถียรภาพทางการเงินไว้ได้ สำหรับผู้ที่มีหนี้สิน เดือนนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะสมกับการวางแผนการชำระหนี้ใหม่ อาจมีโอกาสในการเจรจาเรื่องเงื่อนไขการผ่อนชำระให้ดีขึ้น หรือหาแหล่งเงินทุนใหม่ที่มีดอกเบี้ยต่ำกว่าเดิม ในช่วงท้ายที่สุดของเดือน อาจมีข้อเสนอทางธุรกิจหรือการลงทุนที่น่าสนใจเข้ามา แต่ควรใช้เวลาพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ เพราะบางครั้งสิ่งที่ดูน่าสนใจอาจไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสมกับคุณ ด้านความรักบทเพลงแห่งหัวใจ ในด้านของพุทธที่เป็นโสดนั้น ในเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่วิเศษสำหรับชาวปีกุนที่ยังโสดอยู่ เหมือนกับดอกไม้ที่เริ่มผลิบาน พร้อมที่จะดึงดูดผีเสื้อมาเกสรดอกไม้ เสน่ห์และความน่าดึงดูดของคุณจะเปล่งออกมาอย่างธรรมชาติทำให้คนรอบข้างเริ่มสังเกตเห็นคุณมากขึ้น โอกาสในการพบเจอคนพิเศษจะมาจากการทำกิจกรรมใหม่ๆ หรือการไปในสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน ตัวอย่างเช่น หากคุณเข้าร่วมคอร์สเรียนภาษาต่างประเทศ อาจพบกับเพื่อนใหม่ที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน และค่อยๆ พัฒนาเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งขึ้น หรือหากคุณไปงานสังสรรค์ของเพื่อน อาจมีใครสักคนที่เพื่อนแนะนำให้รู้จัก และพบว่าคุณสองคนมีจุดร่วมหลายอย่าง จนทำให้เกิดความรู้สึกดีๆขึ้นมา สิ่งสำคัญคืออย่ากดดันตัวเองมากเกินไป ให้ความรู้สึกเหล่านี้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ สำหรับคนโสดที่มีคนที่ชอบอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะสมกับการแสดงความรู้สึกออกมา คุณจะพบว่าคนที่คุณชอบ เริ่มให้ความสนใจคุณมากขึ้น อาจมีการส่งข้อความหากันบ่อยขึ้น หรือชวนไปทำกิจกรรมด้วยกันมากขึ้น ในช่วงกลางเดือนอาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณและคนที่ชอบ มีโอกาสได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เช่น การไปเที่ยวกลุ่มเพื่อน หรือการทำงานร่วมกันในโครงการหนึ่ง สิ่งเหล่านี้จะเป็นโอกาสดีในการทำความรู้สึกการให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สำหรับชาวปีกุนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นและลึกซึ้งมากขึ้น เหมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่มีรากอย่างลึกทำให้อยู่รอดแตกพายุฝนได้ คุณและคู่รักจะเข้าใจกันมากขึ้น และมีความไว้วางใจซึ่งกันและกันมากกว่าเดิม อาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน เช่น การซื้อบ้าน การแต่งงานหรือการมีลูก หากคุณเป็นคนที่แต่งงานแล้วแต่ยังไม่มีลูก เดือนนี้อาจเป็นช่วงที่เหมาะสมกับการเริ่มวางแผนเรื่องนี้
สำหรับคู่รักที่มีปัญหาจากช่วงที่ผ่านมา เดือนนี้จะเป็นโอกาสดีในการแก้ไขและเยียวยาความสัมพันธ์ การสื่อสารที่จริงใจและเปิดเผย จะช่วยปัญหาต่างๆ ได้รับการแก้ไข คุณจะพบว่าคู่รักของคุณเข้าใจ และเห็นใจในสิ่งที่คุณคิดรู้สึกมากขึ้น อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องความหึงหวง โดยเฉพาะในช่วงแรกของเดือน อาจมีเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด การใช้ความอดทนและการสื่อสารที่ดี จะช่วยผ่านช่วงนี้ไปได้อย่างราบรื่นสำหรับคู่รักที่อยู่ห่างไกลกัน เดือนนี้จะมีโอกาสได้พบกันมากขึ้น หรืออย่างน้อยก็จะมีการติดต่อสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น สรุปเส้นทางแห่งความสุข เมื่อมองภาพรวมแล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวปีกุน เหมือนกับการได้รับของขวัญที่รอคอยมานาน ทุกด้านของชีวิตจะมีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรัก สิ่งที่สำคัญคือ คุณควรเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และไม่ยึดติดกับสิ่งเก่ามากเกินไป การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น แม้ในช่วงแรกอาจรู้สึกไม่คุ้นเคย จงใช้ความซื่อสัตย์และความจริงใจที่เป็นจุดเด่นของชาวปีกุน ในการสร้างความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง และอย่าลืมที่จะใช้ปัญญาในการตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญ การผสมผสานระหว่างหัวใจและสมอง จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่ตั้งใจไว้ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะจดจำได้นาน เพราะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณต่อไป